มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ ทิดเกียรติมาแล้ว มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา กรมอุตุเตือนฉบับที่ 4 ครับ ให้พ่อแม่พี่น้องระมัดระวังอันตรายจากพายุเจิมปากา ให้จับตาไว้ 20 กรกฎาคม 64 สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่าน พบกับผม ทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาพร้อมกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆ ของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคือเก่าครับ พี่น้องครับ คลิปนี้นะครับ มาพบมาพ้อกันนะครับ ในวันอังคารที่ 20 กรกฎาคม 2564 กับผมก็ยังมีข้อมูลหาข่าวมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า หลังจากบ่ได้ลงคลิปมาหลายมื้อนะครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อกันกับข้อมูลข่าวสารจากทางกรมอุตุนะครับ ซึ่งมื้อนี้เพิ่นได้ประกาศเตือนเป็นฉบับที่ 4 แล้วสำหรับพายุโซนร้อนเจิมปากา เมื่อเวลา 4 นาฬิกาของมื้อนี้ครับพี่น้องครับ 20 กรกฎาคม 64 พายุโซนร้อนเจิมปากา บริเวณชายฝั่งประเทศจีนตอนใต้ หรือมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 21.2 องศาเหนือ ลองจิจูด 112.4 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งคาดว่านะครับพี่น้องครับ สิเคลื่อนขึ้นฝั่งที่เมืองเหมาหมิง ประเทศจีนตอนใต้ ในช่วงวันที่ 21 ถึง 22 กรกฎาคม 64 นี้นะครับ พายุลูกนี้ครับบ่ส่งผลกระทบต่อไทยโดยตรงนะครับ อันหนึ่งมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ และอ่าวไทย มีกำลังแรง เฮ็ดให้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันครับ ซึ่งเป็นทะเลอันดามันตอนบนนะครับ และอ่าวไทยตอนบนมีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนอ่าวไทยคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ก็ขอให้พี่น้องชาวเรือครับ เพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จึงขอให้พี่น้องประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางกรมอุตุนะครับ และสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา www.tmd.go.th หรือที่เบอร์โทร 023994012 ถึง 13 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งทางกรมอุตุครับที่มีการประกาศเตือนฉบับต่อไปครับ มื้อนี้ครับ 11 นาฬิกา นี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารจากทางกรมอุตุนะครับพี่น้องครับ สำหรับพายุโซนร้อนเจิมปากานะครับ ที่ตอนนี้คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศจีนนะครับ ประมาณมื้ออื่นครับ 21 กรกฎาคม ถึงพายุลูกนี้สิบ่มีผลกระทบต่อไทยโดยตรงนะครับ แต่ว่าก็มีประเทศไทยบางส่วนได้รับอิทธิพลนะครับ ปกคลุมจากอิทธิพลของพายุลูกนี้ ดังนั้นแล้วนะครับ ขอให้พี่น้องนะครับ บ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคใต้ก็ดี ทั่วประเทศนะครับ จับตาและระมัดระวังอันตรายจากพายุลูกนี้ พ่อแม่พี่น้องท่านใดรอน้ำใส่ข้าว ก็ขอให้มีน้ำใส่ข้าวนะครับ ก็สำหรับพี่น้องครับได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วแต่เห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกับผมผู้ทำคลิปนี้ด้วยครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมก็สิพานำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ